สวัสดีนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้อีกแล้วครับ รอบที่ โอ้จำไม่ได้นะ น่าจะมีห้าอัพนะครับ แต่ว่าไม่เกิน 10 เมื่อวานนี้มาซ่อมชุดตรงนี้นะ แถวนี้แหละ <laughs> หักทุกวันครับ <laughs> คันนี้ซ่อมมากกว่าทำงานนะครับ วันนี้ก็อันนี้อีกแล้ว แก้อีก แก้อีก ชุดตรงนี้นะครับ นี่นะ ตัดเหล็กให้ใหม่เลยนะครับ ทั้งเส้นนะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของที่เขาทำมานะ แต่หาชิ้นส่วนก่อน ชิ้นส่วนหาไม่เจอสงสัยเจ้าของรถก็เอากลับไปแล้วนะครับ คือมันหัก คือรอยเขาเชื่อมมาเนี่ย ผมจะให้ดูรอยเชื่อมนะ เขาเชื่อมแบบยังไงไม่รู้อะเหมือนเหล็กมันไม่ละลายนะครับ แล้วก็นี่มัน ฮะ โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วอ๋อใส่รถไว้ นะจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูนั่นก็หลวม ดามดูลักษณะเขาดามนะ เนี่ยหน่อยกระจิเดียวแล้วก็หัก โอเค ใส่รถมาเข้าคืนไว้ชั่งกิโลเดี๋ยวเมาหนึ่งแล้วแหละ <laughs> อันนี้ก็เลยทำขึ้นใหม่เลยครับ ไม่มีหักแน่นอน กลัวแต่ตรงนี้ อ๋อ ดามตรงนี้ไปแล้วเหรอ
ครับ ดาม
อ๋อโอเค ดาม ถ้าไม่ดามมาหักแน่ ต่อไปก็จะหักตรงนี้ว่าเหล็ก มันจะไหม้ตามจริงต้องประกบด้วยเหล็กรางก็ได้แข็งนะครับ โอ้คันนี้มาหาผมนี่ก็ ทีละ500ทีละพันนะครับ แต่วันนี้น่าจะหนักกว่าทุกวัน เพราะว่าจะบ่าย 2แล้วยังไม่เสร็จเลย จะบ่าย 2แล้วครับ เพราะว่าค่าแรงที่ผมคิดนี่คือ ถ้าเกิดว่าทำวันหนึ่งเนี่ยคือลูกน้องคือเหมาไปเลย ลูกน้องมีงานนะครับ แล้วก็ส่วนต่างผมก็คิดไปครับอย่างค่าเหล็ก ค่าเหล็กตัวนี้นะก็ชั่งกิโลไปครับ แล้วก็ลวดเชื่อมก็มาดูลวดเชื่อม กล่องหนึ่งก็ประมาณ400ครับคร่าวๆ400แล้วก็เป็นค่าไฟค่านู่นค่านี่นิดๆหน่อยๆ วันหลังนี่ ไม่รู้ว่าจะตรงไหนนะครับ <laughs> จะต้องไม่น่าจะหักอีกแล้วแหละ เช็คดูก่อน ตรงไหนหักอีก ดูรอยเชื่อมกันดิทำแบบ อันนี้มากอะ <laughs> เหล็กมันไม่ละลายติดกันนะมันเลยหัก ร้าวหมดแล้วนะเนี่ย ร้าวนะครับ รถคีบก็ คือต้องทำงานน่ะรถกลับมาจากโรงน้ำตาลตีหนึ่งตีสองก็ต้องไปขึ้นนะเพราะว่า เดี๋ยวไม่ทันนะครับช่วงนี้คือเป็นช่วงที่กอบโกยของเขาอะ ต้องเร่งให้ทัน ตีหนึ่งตีสองก็ต้องทำงานครับ มันเราหีบปิดก่อนเราแย่เลยครับ โอ้ คราวนี้ไม่น่าจะหักแล้วแหละเพราะว่าคราวนี้ทำได้ดีนะ ขึ้นใหม่เลยนะครับ